สวัสดีค่ะน้องฮัมมี่ค่ะวันนี้นะคะน้องฮัมมี่ก็จะมาแต่งหน้ากัน มันไม่ได้หรอกค่ะคุณแม่
ได้
มันเห็นนมคุณแม่นี่ค่ะ
ไม่เห็นอยู่ในอยู่ในนี้ไม่เห็น อ่ะไปไปทำต่อเหมือนเดิมหันหน้ามาไม่งั้นก็หันหน้าใส่กระจกเลย
โอเคนะคะแล้ว
เออ
เขียนคิ้วนะคะ
เออนั่นแหละ
ไม่หน้าขาวคอดำนะคะไม่ต้องไปโฟกัสที่คอนะคะเพราะว่าวันนี้นะคะน้องฮัมมี่จะมาแต่งตรีม ปากซีดนะคะก็คือน้ำตาลหมดเลยนะคะพอดีปากน้ำตาลอยู่แล้วนะคะ โบกไปแบบนี้เลยนะคะไม่ต้องกลัวหน้าหน้าขาวหรือว่าหน้า <laughs> ไม่ต้องกลัวหน้าขาวหรือว่าหน้าดำหรือว่าหน้าอะไรทั้งนั้นนะคะ ยกเว้นหน้าด้านนะคะ <laughs> วันนี้นะคะก็แต่งเบาๆก่อนนอนนะคะให้ผีตื่นไปเลยนะคะ <laughs> แบบก็หลับตาแบบนี้นะคะใช้ใช้เออ แม่อันนี้ก็ต้องฝากกดไลค์ก่อนนะคะโอเคไหมฝากกดไลค์ก่อนนะคะตัวอะไรคะนี้ โอเคนะคะก็ เราก็มาเหล่าดิสอนนะคะเราก็เหล่าบเป็นนะคะเพราะว่าอันนี้ของป้าเรานะคะก็ช่างนะคะ ก็ เดี๋ยวเดี๋ยว stop ก่อนนะคะคุณแม่ stop แบบ stop ตรงนี้ก่อนนะคะ นี่นะคะก็คือ หล่อดิสอเขียนคิ้วสลายคิ้วโก่งตาเดียวนะคะ วิธีทำให้หูดังเรียวนะคะใครดังแมบเหมือนน้องฮัมมี่นะคะก็ เชิญแบบอย่างนี้เลยนะคะบีบหูดังค่ะ ฮึบ <laughs> บีบหูดังค่ะฮึบนะคะแล้วก็ อาจจะพูดแบบแปลกๆหน่อยนะคะแล้วก็เขียนเขียนเขียนค่ะ เสร็จแล้วนะคะหูดังแบบ โก่งไปถึงแบบ ชาติหน้าแน่ค่ะ ก็ เขียนปากนะคะสอนเขียนคิ้วชายเขียนปากอะค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะจะจะแต่งเป็นธีมแมวเนาะ โอ้มันเห็นไม่ออก นี่นะคะมีตัวแทนใหม่ด้วยนะคะก็คือมาเน่ค่ะ นี่นะคะพี่ทับทิมเองนะคะก็ พี่ทิมก็สวยในลุคแบบธรรมชาติเนาะก็คือสวยแบบในลุคธรรมชาตินะคะทุกคนเนาะมีก็แบบสวยแบบธรรมชาติสวยแบบธรรมชาติไม่ต้องมีอะไรสวยแบบธรรมอุ้ยทุกคนพี่ทีมีแฝดนะคะแฝดกระจก <laughs> ออกไปค่ะดิฉันจะฝากกดไลค์ค่ะ นะคะสำหรับคลิปนี้น้องแฮมมี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้น้องแฮมมี่ พี่ทับทิมด้วยนะคะสำหรับวันนี้น้องแฮมมี่ฝากกดติดตามช่อง teera47 Channel คิดด้วยนะคะสำหรับวันนี้น้องแฮมมี่ฝากกดกระดิ่งด้วยนะคะสำหรับวันนี้น้องแฮมมี่ขอฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้น้องแฮมมี่ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย บ๊ายบาย